บังยอมยอมยอมบัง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 
บังตายแล้วบังครับ
บัง
ครับบังตายแล้วครับ
บัง
ตาย
บัง โอ้ยเหี้ย กูตาย ใครตัวนี้ไอ้เหี้ย
ตัวนี้
ใครตัวนี้
ที่ดิ้งหน่อย
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
ใครตัวนี้คืออะไรอะโปโลใครโพนี่
เฮ้ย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 
เฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ย
ไม่เพื่อนผมลองรถใหม่ของเฉย
อ๋อโอเคเพื่อน
เจอ
สวยพี่ครับสวย
บังสวัสดีครับบัง
สวยพี่ชายเลข44อ่ะพี่44
นี่มันรถนั่งสี่สัญเจนนี่
บัง
สนใจอะไรครับสนใจอะไรครับและแข่งแข่งบ้าแข่งเปล่า
โปโล
เฮ้ยเราไอเอเนจีดิ้งกูล่ะ
พี่บัง
ไปดิขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนโชว์ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
470
470หรอ
โชค
โอ้ย
เฮ้ยบัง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 เดี๋ยวพังบังโอ้
บังรถจะพังแล้วบัง
เฮ้ยเอางี้บังเอ้ยขึ้นมาก่อนอ่ะบังเอางี้บังถ้าบังขับไล่ขับถ้าบังขับไล่ผมได้ผมให้บังหมื่นหนึ่งมาดิ
บังครับบังครับผมขาดกล่องตี12กล่องมีให้ซื้อไหมครับ
ผมไว้ก่อนเลย
บังอย่าพี่บังดูกูใส่โอ้
บังไม่ไหวกู บังไม่ไหวกูบังไม่ไหวกูมึงดูดิ ไหวกูที่ไหนอะดูดิไม่ไหวบังไม่ไหวดูดิมั่วมั่ว
รถจากมากเสียเวลา AFK จัดอะรถโคตรกากอะ
โอ้โหเอาปูสไลด์ยอ
อันนี้มันคือได้จาก AFK อ่ะพี่คันนี้ใช่ปะ
เฮียโดนหลอกพัง
โดนกูหลอกดิโดนกูหลอกดิโดนกูหลอกดิ
เลยบัง
โดนกูหลอกดิโดนกูหลอกดิ
พี่เดี๋ยวแวะเบลล่างหน่อยพี่ตีกล่อง
ได้ดังได้ได้ต้องใช้
กล่องขัน12กล่องสุดท้าย
เฮ้ยบังเขาไม่ไหวกว่านะดูดิ
ไม่ไหววะไอ้เหี้ยมึงก็เก็บทีเดียวค่อยตีก็ได้เว้ย
ไม่เอาพี่ผมจะได้ปังแหลมแล้วพี่เป็นอะไร
โอ้โหโคตรเล้าอ่ะ
เพื่อนขายกี่กล่องผมขับชิปกล่อง
โอ้โห
ผมขับชิปกล่อง
เฮ้ยมึงว่าบัง
ขับกี่กล่องเฮ้ยเพื่อนพอแล้ว
เขาอยู่ข้างหลังเขามาได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนพอแล้วพอแล้วพอดีพอดีพอแล้ว
นี่ดูบังนะดูบังดูบังเขาโดนหลอก
ตอนมึงกินแล้วมึงเหมือนผู้หญิงเลย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยบัง
เรียบร้อยเรียบร้อยโดน
รถยังกาก
เฮ้ยเดี๋ยวถ้ารถเขาพังเดี๋ยวกระทืบเขาเลยพี่วะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มันคือ step มันคือ step บังไหวเปล่าเฮ้ยไต่ได้ป่ะเฮ้ยเย้ไต่ได้ป่ะ
เฮ้ยทำไมเสียงพี่สะท้อนอ่ะ
ทำไมเสียงกล้องวะ
เฮ้ยฮัลโหล
ใต้สะพานเนี่ยใต้สะพาน
อ๋อมันอยู่ในห้องน้ำ
โหลห้องน้ำคุยอะไรไม่ใช่ห้องน้ำ
จ้า
ห้องน้ำ
เฮ้ยเหมือนในห้องน้ำมันเนาะ
ตัว500ป่ะ
ฮัลโหล
อยู่ไปเล่นไตกีฬา
โอ้ยแล้วเหรอมีอะไรบ้างเนี่ย
เหรอฮะ
ฮัลโหลบัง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 
เสียงสะท้อนไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงว่าบังเขาไหวแล้วปะไม่ไหวแล้วมั้งแก่แล้วบังอะ
ไหวเปล่าไหวเปล่าลง
ไหวเปล่าไหวเปล่า
หักเลี้ยยังตาเหล่เลย
ไม่เกี่ยวนะเพื่อน
ขอโทษพี่
ไม่เกี่ยวนะเนี่ย
โทษพี่ไม่ได้ตั้งใจ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมมาโหลครับบัง
สวัสดีชาวฟรีไฟ
จากฟีฟ่าชาวคอนท่าแล้วก็ชาวไฟแดงด้วยนะครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
โหลครับลงโหลครับลง
เฮ้ยลุงทำอะไรเนี่ยลุง
บังสวัสดีครับลุง
ชาวใบแดง
ชาวกทเสียทุดเฮีย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตัวนี้
หรอครับลุงหรอครับพี่
ไหวป่ะลุงลุงไหวป่ะไหวป่ะลุง
พี่ รถบังเลยพี่
หรอครับลุงเว้ย
ลุงอะไรลุงลุงทำอะไรลุง
โอ้ลุงไหวไหมเนี่ยลุงเอ้ยไปนอนไปนอนไหมลุงแก
เฮ้ย
โทษพี่
เกี่ยวเกี่ยว
คนหวานอ่ะหวานจัดเลย
เฮ้ยทำไรทำไร
เฮ้ยอะไรเฮ้ยทำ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 อะไรเฮ้ย
ไอพี่ว่ายน้ำเลยลงรถว่ายน้ำเลยจบ
เฮ้ยทำอะไรเฮ้ย
เฮ้ยลงรถว่ายน้ำพี่ลงรถว่ายน้ำกันไป
เฮ้ยทำอะไรเฮ้ย
ว่ายน้ำว่ายน้ำหนีพี่ว่ายน้ำหนีตรงกลางไปว่ายน้ำหนีว่ายน้ำหนีเว้ยว่ายน้ำหนีเว้ยว่ายน้ำหนีเว้ยว่ายน้ำ
บังอย่าบังบังอย่ายอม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 บังยอมบังผมยอมแล้วบังบังผมยอมแล้วบังยอมแล้วบังยอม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 บัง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 
บังตายแล้วบังครับ
บัง
บังตายแล้วครับ
บัง
ตาย
บัง โอ้ยเฮีย กูตาย
เฮ้ยเรียก สมมติถ้าเรียกบังไม่หัน อย่าพี่ยาเฮ้ยพี่ยาเฮ้ย พี่บังอย่าพี่บังเฮ้ยจบ
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
โอ้ยกูตายอย่าเพิ่งโทรมาไอ้เหี้ยเสียงโคตรดังเลยไอ้เหี้ยเสียงโทรศัพท์อ่ะดังไปไหนอ่ะ บางอย่างหลุดอ่ะตอนเนี้ย
ทำไรทำไรลุงลุงแก่แล้วไป ว้าย
เฮ้ยโชคเหลือโปโลนะเว้ยไปเอาโปโลขึ้นมาโชค
ไหนอะโปโลอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างล่างไปเอาโปโลมา
กูบอกเลยนะว่าเรียกบังไม่หัน
แล้วจะเรียกอะไร
เรียกซุป
ไอ้โชคมาช่วยโปโลมาโชค โคตรหวานไอ้เหี้ยเกียวยังหวานอ่ะ
ชอบล้อชาวใบแดงอะเจอกันวะ
เฮ้ยเฟียกเฟียกเฟียก โชคโชคช่วยอะไรโชค
ด่ากู
ช่วยเปียกมากูมาทิ้งโชคไอ้เปียกกูมาทิ้งโชคช่วยด้วยหมอมาแล้วโชค
สวย
หมอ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 
เฮ้ยกูต่อยไปลงไปบอกเคี้ยโชค
หมอช่วยด้วยหมอ
แป๊บแป๊บแป๊บ
หมอหมอ
หมอหมอ
หมอหมอหมอ หมอช่วยด้วยหมอ ไม่หมดหมอไม่หมดหลอดไม่หมดหมอ ไม่มีใครหมดแล้วหมอชุบเลยหมอชุบเลย
หมอไม่มีใครหมดครับผมไอ้นี่ครับ
หมอหมอหมอชุบเลยหมอหมอชุบเลยหมอหมอชุบด่วนเลย สวย สวย เฮ้ยอย่า
หมอไม่หมดครับหลอดไม่หมดครับ
เฮ้ยอย่าชนดิบัง
ฉีดยาครับคุณหมอเอ้ย
หมอชุบหน่อยหมอ หมอชุบหน่อยหมอ
คนไหนรอดหมดคนนี้หรอ
ไม่หมดหมอไม่หมด
ไปไหนแล้วอ่ะ
กูไม่หมดหมอ
ผมเลือดเต็มครับ ตื่นแล้วคุณหมอต้องยืนกับผมนะแล้วก็ฉีดยาด้วย
หมอต้องชุบให้
ฉีดยาก่อนต้องฉีดยาก่อนเลย
หมอ หมอชุบกันหมอ
หมอใส่บินหมอใส่บินหมอ
เฮ้ยอะไรเฮ้ย เฮ้ยบังทำทำไมเนี่ยมันโดนใบ
พี่บังพี่โดนใบนะเอาโดนใบจริงนะเนี่ยไม่ปั่นนะเนี่ย หมอฉีดยาหน่อยครับหมอ
หมอฉีดยานะหมอเอ้ยเอ้ยโชค
พี่บังพี่บังพี่บังพี่มีอาหารปะ กูฟอร์มขออาหารลงมาดูกูชนอ่ะ
หมอฉีดยานะหมอฉีดยาหน่อยครับฉีดยาหน่อยครับ
ขอบคุณนะคะ
หมอฉีดยาหน่อยครับฉีดยาหน่อยครับ
รบกวนเก็บอาวุธต่อหน้าหมอด้วยนะครับ
ได้ครับ
ฉีดยาหน่อยครับผม
ฮัลโหลพี่เลิฟผมทำอะไรอยู่อ่ะพี่ ฮัลโหลพี่ชาย
โลครับสวัสดีครับชาวแท็กซี่ ทำอะไรครับ
โอเคครับก็สวัสดีชาวฟรีไฟชาวฟรีไฟ
เฮ้ย
ชาวไฟแดงด้วยนะ
เฮ้ย
พี่ดับโทรมาเปียก
ทำเพื่ออะไรพี่ทำ
เปียกพี่ดับโทรมาเปียก รถกูไปไหนอ่ะเอาหมอ นี่นะหมอนี่ หมอหมอไป
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
ครับพี่
มีรถไหมมีรถไหม
รถตอนนี้แบบรถสี่เต็มอ่ะพี่ตอนเนี้ย บังเขาแกล้งว่าผมอยู่เนี่ยพี่เคลียร์หน่อยพี่ พี่รู้จักบังไหม
ไอ้บังเหรอเพื่อนพี่เอง
<laughs> บังไหนอะ
ฮะ
บังไหนพี่
เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้เคลียร์ได้ทุกบังอ่ะเพื่อนพี่เองไอ้บังอ่ะ
ซ่อมอยู่ช่องนึงซ่อมทัน
สวยครับพี่เชีย เสียพี่เชียบังไปไหนวะเดี๋ยวไม่เรียกบังแล้วนะเว้ย
เราจะเรียกอะไร เฮ้ยเดี๋ยวปั่นบังดีกว่าปั่นบัง
โอ้ยตำรวจมาชนผมว่ะเฮ้ย
บังอยู่ไหนบังอยู่ไหน
เดี๋ยวกูขับชนเขาบ้างนะ
เออเดี๋ยวขับชนเขาบ้าง เฮียมึงดูดิเขา
ทำงงทำ
เฮ้ยเอาเปล่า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  เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่า ไอ้มึงเอาแกดิมึงเอาแกดิมึงเอาแกดิ
เรียกอะไรติดคอ
เอาแกดิ
มึงเห็นหมอวิ่งไปแต่รถหมอหาย
เอาเปล่าเอาเปล่า
บังเดี๋ยวไม่เรียกบังเลย
เอาเปล่า
เอาเปล่าบัง
เอาเปล่าเอาเปล่า
เปล่า
เย้เหินฟอร์มอีกเหินฟอร์มเหินนี่เหินฟอร์ม
เย้ไปไหนอะเย้
เหินกระติกกระตอก
เฮ้ยรอเล่นไตกีฬานะเว้ย
ได้เพื่อน
อยากขับโกคาร์ทอ่ะ
ได้เพื่อนเขาไปไหนแล้ววะบังอ่ะหนีแล้วปะ เฮ้ย